สวัสดีครับตามติดวันนี้เรามา ติวเปปทีน นี่คือห้องที่พวกเราพักกันอยู่ครับ นี่คือเบนซ์ เบนซ์แล้วก็นิกแพลวแล้วก็ไมค์มาริกา เล่น <laughs> เย่มาริกา นี่คือสภาพห้องที่เราอยู่ครับตอนนี้
บอกบอกที่นอนเราด้วย
อันนี้คือที่นอนของเราครับ เก็บผ้าปูเรียบร้อยโดยคุณแพรวพันธ์ ตอนนี้ที่ว่ากับมิ้นกำลังไปข้างนอกครับเดี๋ยวมา เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนนี้เขามากันครับ ดูห้องน้ำชิบหาย สุดๆอะ เป็นเฮียอะไรที่แม่งแค่จริง นี่คือวิวนอก เฮ้ย ข้างหน้านั้นเป็นที่ขายบริการครับ โอเค วันนี้ครับโรงเรียนเรามีงานประเพณี ลอยกระทงครับแล้วก็ตอนนี้นักเรียนกำลัง เล่นประทัดกันโรงเรียนอนุญาตแล้วครับตอนนี้ไม่ให้เกินขอบเขตของสนาม นี่คือเพื่อนของเราเอ้ว่าไงแพ้ว อ้ามครับแล้วก็โมลี
เล่นกระเทียมไม่อันตราย
เหรอ อ๋อ โอ้ยติดติดติดหำ
ติดเลยนะพวกอะไรติดเลย
โอ้เต็มเต็มตีนมาริกาเต็มเต็มตีนเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ แล้วแม่งดังตรงตีนด้วยนะแตกตรงตีนพอดี เอ้ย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  เฮ้ย อย่าไม่เกี่ยวครับนี้ถ่ายโอ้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 ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ ไม่เอาอย่า ใส่โมนู่นน่ะโมไม่โดนเลย
โดนโมต่อย เฮ้ยฟังฟังฟังหัวบ้านมึงนะ
คว้างหัว คว้างหัวไอ้นี่
มันทุบใครอ่ะ มันทุบใครอ่ะ
ขอความ มอนทางงานหนา สำอานานาดังคำกล่าวอ้าง
มาลองหัวใจโต๊ะขา มึงไงมันเป็นทุบผม ไม่โมไม่โมขอมาทุบมาเล่นจากไหนปะ
มาหาหัวใจ จักกล่าวเพียง
หมายถึงว่าของอีไม้อ่ะ มาทุบมึงอ่ะ มึงแบบยังเล่นนะเราไม่ได้ซื้อกันนี่ซื้อแถมเมื่อไหร่มาเลยจะไปซื้ออ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันต้องเล่นเถอะไม่ใช่ไม่ทายเยี่ยมเลยเยี่ยม
ปะ โอ้แถวกลางวะ ขึ้นไปหมดแล้วไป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 เขาขึ้นหมดละ โอเค
อยู่ข้างหลัง
ไม่ขึ้นอยู่ข้างหลังไงไม่ขึ้นไปเรียนแล้วเจ๊
เราจะเล่นฟังคอสนามนะครับ
โอ้ยมันแก้อะพี่บิวยังมาเตะ
เฮ้ยน้ำใครอย่าลืมกำลังเย็นเลยน่ะ คือการเล่นประทัดของห้องเราครับ
ไม่ดัง
มีมีข้าตัง ตังตังตัง
ยิงยิงมันจะดัง
ม่วนกันเนี่ยฮะ
ถ้าจะเอาลงต่อทำไมอ่ะ
มืดๆหน่อย
มีนมีนเคยเล่นคนเดียวแต่กลางอากาศอ่ะ
เออ
โอ้กูมันคืออยากยากอยู่วะ แตกในมือหายเหรอ
เออสักกำนึงขอจกมันขึ้นกลางอากาศแล้ว
ไอ้ไอ้แม่งโคตรโปรไอ้สัตว์ไอ้แม่ง turn pro มากเรื่องประทัดอะ เล่นกันปีแล้วนี่โห turn pro ชิบหาย
กูก็เคยถือโยนอ่ะ แล้วกูโดนแม่งทีนึง
เจ็บดิเออตอนนั้นเฮียก็โดน
เจ็บแม่งร้อน
ไม่ใช่แค่นั้นนะไอ้เฮียพี่เลนพี่เลนแม่งหามาใส่หมดอะ
อยากได้โกนอ่ะ
แม่หนูคนซาบาท เฮ้ยเดี๋ยวถ้าจะเอาเดี๋ยวไปขอตังค์พี่ก็ได้
มีตังค์ถ้าจะซื้อไม่ต้องเรียนแล้วงั้นน่ะ ตามติดตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปวัดครับพี่ตู้พาไปทำบุญ ชื่อว่า ไม่ไม่ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่วัด ชื่อว่า เขาเรียกว่าวัดอะไรนะ วัดอะไรวะวัดบ้านม่วงใช่
นี่ถ่ายดวงจันทร์ดิ
น่ะ
มันกล้องมันมันโทรศัพท์จะแบบมีคุณภาพ
สุดยอด
ซูมด้วย
ว้า
ทำไมไม่เต็มดวงวะมันแปลกๆมั้ง มันแปลกๆ
อีกน่าจะให้หลัง
เต็มไม่ใช่หรอวะ
ให้หลัง
เต็มปะ
สองสามวันมันจะใหญ่ เบลอเลยเอง
ว่าดวงจันทร์ตรงนี้มันเล็กไปหรือเปล่า
พี่ว่าไงนะ
ระวัง
ระวัง
ระวังอะไร
ระวังอะไรวะ อ๋อมันมืด อะไรมึงจะวิ่งทำไมวะ ก็มึงวิ่งทำไมกูก็งง